สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ตัวโกโจนั่นเองนะครับนะแต่ว่าเป็น skin นะครับผมนะไม่ใช่ skin เป็น mod นะครับนะ mod skin นะครับตัวจริงๆของมันแล้วคือ bolt baron นั่นเองนะครับผมนะเรามาดูกันดีกว่าว่าโกโจกับตัวนี้นะครับนะมันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับผมโกโจกูแม่งแพ้สะบัดไปทุกตัวหรือมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับการตีปกติของโกโจนะครับผมนะของ bolt baron จะเป็นยังไงนะก็ตีระยะไกลก็ปกตินะมันน่าจะเหมือนตูเลนนะครับปกติเลยนะครับผมนะอันนี้ เนี่ยผม โอเคแล้วก็ skill หนึ่งทำไมผมไม่ได้เสียงเกมวะ
どこから行こうか。
เอ้าอ๋อผมเสียบบลูทูธไว้ ผมลืมปิด โอเคตอนนี้ผมก็ไปปิดบลูทูธไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยโอเค เสียงวับไม่มีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะตอนใช้ skill นะครับผมนะมันมีออร่าตัวโกโจด้วยทุกคนผมไม่แน่ใจว่าปกติมันมีหรือเปล่านะอันนี้ดูดิเวลาเนี่ยเห็นปะมันมีออร่าติดตัวนะเฮ้ยเท่ว่ะผมชอบว่ะทำเล่นไปโอเค skill 2นะครับผมนะเลือกที่ทางแบบนี้นะฮะแล้วก็ ปล่อยบอลแดงไปนะเขาเรียกว่าอะไรอากะหรืออะไรสักอย่างนะครับผมนะช่างมันกันละกัน <laughs> เนี่ยผมอุ้ย อุ้ยทำไปเล่นไปนะฮะได้อยู่นะ แต่มันไม่ค่อยแรงขนาดนี้นะทุกคน ประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ ulti กันบ้างดีกว่านะครับนะผมเพิ่มเลือดให้บอทก่อนโอเค ออกมา ulti ครับผมเยี่ย เฮ้ยแค่นี้เหรอ เอาใช่เอ้า อ๋อมันต้องตีปกติวะ เนี่ยคลาสสิกพอนะประมาณนี้ อุ้ยเอฟเฟกต์แม่งดูอลังการอยู่เนี่ย ดูดิ มันไม่มีโมราซากิเหรอวะ เหมือนโมราซากิมันจะเป็น ulti ของมันนะครับผมนะแล้วมันก็ไม่ปล่อยพลังออกไป <laughs> ไม่ค่อยเข้าเลยวะผมว่า skin นี้แม่งไม่เข้าเลย สำหรับตัวนี้เนี่ยดูนะ เห็นไหมโมราซากิบนฟ้าฮะทุกคน อุ้ยเฮียแม่งแต่เอฟเฟกต์อลังการจัดเลยดูดิ เฮีย อุ้ยโคตรอลังการอ่ะผมชอบนะตอน ulti มัน อุ้ย เฮียน่ากลัวจัด มันโดนได้ไงวะเมื่อกี้ อยู่นอกระยะไม่ใช่ดูดิเฮียเอฟเฟกต์นี้ก็โคตรอลังการทุกคน แต่ถ้าปกติมันก็จะแบบถ้าไม่ได้ ulti นะมันก็จะแบบ ประมาณนี้ฮะไม่ได้อลังการแบบตอน ulti นะครับผมในเอฟเฟกต์มัน เดี๋ยวดูตอน ulti นะ ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน 24 pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะฮะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผม และทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับและทั้งเกมบนมือถือและเกมบน PC เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100% อุ้ยโหเอฟเฟกต์ตอนลงฮะกลางอาณาเขตเปล่า ดูดิที่เอฟเฟกต์นี้ โอ้ยเฮียโคตรอลังการอะ เอฟเฟกต์นี้ อุ้ยเดี๋ยวทำไมตัวผมเป็นสีแดงกันนะ เฮ้ย อ๋อผมไปเหอกดอันนี้อะ เฮ้ยเฮียเข้าอ่ะ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้เฮียใช่เฮียโคตรอลังการ ดูดิ ถ้าวับได้เหมือนเดิมนะไม่ต้องคิดมากครับผมเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมถ้าวับเหมือนเดิมเลย เนี่ย ประมาณนี้ ผมว่านะก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่แบบอยากจะเห็นโกโจตัวอะไรฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมในนี้ ไม่น่ามีอะไรละดูดิผมชอบ ulti มันอย่างเดียวนะต่อมาอลังการจัดเลยทุกคน ดูดิดูเอฟเฟกต์มันนะ บัมเฮียจอดำหมดเลยดูดิเอฟเฟกต์อ่ะ ดูดิเฮียเอฟเฟกต์เบอร์จัดฮะเดี๋ยวลองออกของดูดิอะว่าจะปิดคลิปว่าจะ <laughs> แต่ก็รอขออีกหน่อยก็แล้วกันลองออกของฮะ อุ้ยเหี้ยโคตรอลังการฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็ต้องขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับเราไปจริงแล้วนะครับผมเนี่ยบายครับผม